RECAP นะคะ ปรมาจารย์ลัทธิมาร EP ที่ 22 เนาะนะคะ
EP นี้ก็คือแบบต่อสู้กันทั้ง
เวยอิง
EP เนาะ
เวยอิงน่ากลัวมากเลยอะ
อืม ใช่
ปล่อยตอนปล่อยแสงคือเขาทำดีมากเลยนะ
ปล่อยแรง
ปล่อยไม่ใช่ปล่อย
มันไม่แสงแล้วนะ
ไอมานปล่อยแสงอะไรเรา
เริ่มตั้งแต่กูปล่อยควัน
เริ่มเรา
ปล่อยควัน
คือแบบสวยมากสวยงามมากแล้วก็แบบ
อืม ใช่
ซีจีเขาเนาะ
ดูน่ากลัวเออดูน่ากลัวดูเป็นปรมาจารย์อีหลิงจริงๆเว้ยเออสมจริงมากๆ
ใช่ มันดูสมจริงไง แต่ชอบนะที่แบบว่าเห็นมันทำให้เราเห็นชัดไงว่าที่เขาเป่ามามันคืออะไรแล้วก็แบบ เข้าไปอยู่ในตัวนั้นอะโดยที่แบบเราก็ไม่ต้องเสียกำลังคนด้วยปะ
เออ
เออ
ใช้ประโยชน์มากอะ
มัน ก็เธอแบบว่าทำแบบนั้นมาใช่ไหมได้เดี๋ยวทำกลับเลย
ทำกับ
ทำกลับอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นทฤษฎีการย้อนกลับอ่ะเออ
อะไรเงี้ยเออ เหมือน อารมณ์เหมือนแบบคนเล่นของสู้กันอะเนาะ
ใช่เอออารมณ์นั้นแหละแบบย้อน
เอออารมณ์แบบนั้นเลยถ้าบ้านเราเรียกอะเนาะ
แบบย้อนกลับใช่ใช่ซึ่งคนที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งกว่าเขาจะมีความสามารถในการทำอย่างนั้นน่ะได้รุนแรงมากกว่า
เออ เออ อืมใช่
ของมันมีของแข็งกว่า
มันจะของแข็งกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ของแข็งกว่าอย่างด้วยความที่ปรมาจารย์อีหลิงน่ะเขาเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วใช่ไหมเว่ยอูเซียนเนาะเออ
อืม ไปอิง
นะเขารู้ทริคแล้วฉลาดอะ
ค่อนข้างที่จะประดิษฐ์เออใช่ฉลาดแล้วมันส่งผลให้วิชาของเขาเนี่ย
ใช่
เลิศเลิศกว่า
และในรุ่นคือมนต์คาถาเอ็
คนอื่นอะไรเงี้ย
เขาดีอยู่แล้ว
งดีกว่าชาวบ้าน
อ่า
อืม
ที่แบบรู้จักใช้อ่ะ
ใช่ใช่
ความรู้อะไรเขาด้วยอะเนาะอืม
ความรู้อะไรเงี้ยแต่ว่าเหวินคนที่เป็นประมุขเหวินใช่ไหมก็อาจจะแบบเออก็รู้ใช้แบบเออกูใช้เป็นนะกูแบบ
อืม
กูเก่งนะกูเป็นเจ้าของนู่นนี่นั่นนะกูมีนะกูมีของนะอะไรเงี้ยแต่เป็นไงล่ะ
เออ อืม พอเจอแบบนี้ไปก็
ก็รอดู เจอของแท้
ของแท้
<laughs> เจอของแท้
ของเทียมก็พักไปก่อน
เนี่ย เออมันก็เริ่มแบบ แบบยิ้มยิ่งแบบ
หลงแต่ในอำนาจไม่พัฒนาตัวเองก็งี้
<laughs> ใช่
ใช่ใช่ยังลุ่มหลงอยู่
แหละเนาะ คงจะคิดว่าไม่มีใครสู้นางได้อย่างเงี้ยเนาะ
ประมาณนั้นอะ
อืมใช่
อืม
มีอำนาจอ่ะมันก็ต้องการที่จะแบบ
มันหลงอยู่ในตรงนั้นไง
อืม
ต้องการที่เออกูมีอิทธิพลนะเว้ย
อืม อืม
กูก็ต้องการที่จะครอบครองกูต้องการที่จะเป็นใหญ่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ ใครมาแย้งก็แบบไม่ยอมอะไรอย่างงี้ไง
ใช่
เป็นไงล่ะเจอปรมาจารย์อีหลิงเข้าไป
เออ
ใช่
อืมต้องเจอแบบนั้น
ใครเห็นไหมดูหน้ามันเดือดดาลมากเลยใครแม่งกล้าทำอย่างนี้
เออ ใครมาขัดขวางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
คงไม่คิดแหละว่าจะเป็น
เออ
ว่าเป็นคน
ว่าจะมีใครมีวิชาแบบมาแก้ของเขาได้ไง
เออแม่ง
เออ
มันไม่รู้จักพัฒนาตัวเองเนี่ย
ทำแบบคุณใส่ย้อนกลับ
ใช่
อีดอกจูจูสุไคเซ็นก็มา
อยู่กับที่
คุณใส่ย้อนกลับ
เฮ้ยนี่มันปรมาจารย์แล้วนี่นะ
สักหน่อยไหมสักหน่อย
แล้วก็
มาไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ยความสัมพันธ์เว่ยอิงกับ
หนันจ้าน
หลานจ้านี่คือก็เข้าใจกันดีนะเว้ยเข้าใจคือเข้าใจแบบ
เข้าใจกันแล้ว
อืม
เข้าใจมากๆอ่ะ
อืมใช่
ได้ฉันรู้ว่าเธอเป็นอะไร
อืม
อืม
แต่ฉันก็พร้อมที่จะ support เธอฉันพร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง
ก็ประมาณว่าพยายามเข้าใจนะขอแค่แบบเว้ยพอเว่ยอิงอ่ะพูดออกมาตรงๆอ่ะว่าแบบเออใช่ใช้แต่ว่าเป็นวิชาพิสดารที่ไม่ใช่วิชาที่แบบเป็นมารแบบนั้นนะอะไร
ใช่ พิสดาร ไม่เข้า ไม่ได้เข้า
เก่า
อย่างเงี้ย
ลัทธิมารเหมือนอะไรวะอะไร
เหมือนชื่อคนนึงอ่ะที่เป็นคนเก่าอ่ะ
ชงเหี้ยไส้อะไร
วนชงชี่
เออ
ฉงอะไรฉงเหี้ยอะไรนั่นแหละไส้อะไร
อะไรไม่รู้
เอออีกคนนึงอ่ะเออ
ไม่รู้เออจำชื่อเขาไม่ได้ที่เขาเป็นปรมาจารย์ด้านลัทธิมารโดยตรงอะไรเงี้ย
ด้านมารไงเออถ้าแบบนั้นนะมันอาจจะแบบเข้าแทรกได้ง่ายแต่ว่าอันเนี้ยเว่ยอิงก็จะแบบว่าเป็นอีกแบบหนึ่งที่แบบใช้สมาธิในการควบคุมอะไรเงี้ย
ธาตุไฟเข้าแทรก
อย่างเช่นตอนที่โมโหอ่ะที่พี่สาวร้องไห้อ่ะ
เออ
ก็คือแบบว่าอันนั้นอะคืออารมณ์ไปแล้วไง
เขา
อืม
แต่ถ้ามันแปรปรวนอ่ะเดี๋ยวมันจะแบบไปเกิดเรื่องอ่ะ
โมโหเลย เออ
เออหลานจ้านจะรีบมาห้ามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่งั้นมันจะคุ
คุมไม่อยู่
มไม่อยู่
ใช่ถ้าสติแตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เออ
เหมือนกดพลังมารไว้อยู่อะ
เออ ใช่
ใช่ใช่เขากดไว้เยอะเลยนะ
ต้องเขาเหมือนเขาต้องรู้ตัวตลอดเวลา
เออเออกดไว้เยอะอยู่นะถ้าแบบ
อืมประมาณอย่างนั้นอ่ะ
เผลอไปแล้วโดนครอบงำไป
ปล่อย
ใช่
อืมครอบงำได้ง่ายเลยอะ
อืม
แต่อันนี้ก็นับว่าเก่งอยู่นะอยู่มา
ใช่
ที่หล่นไปในล้วนจังกังแล้วแบบ
หลายวันแล้ว
โอ้โห
มีแต่คนอยากสิงร่างอะอีพวกผีในนั้นอะ
เออเออ
ใช่ มันแย่งกันอยู่
เออ
กลายเป็นว่าโดนควบคุมอ่ะ
เออ
กูไปกลายเป็นผีเลี้ยงแล้วเหรอ
เออตั้ง3 เดือนเนาะสู3 เดือนใช่ไหม
เออ
เนี่ยชอบความสัมพันธ์อย่างเงี้ย
ใช่น่ารักเนาะ
ก็เป็นห่วงก็คอยแบบอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย
เนี่ยเห็นไหมพอสารภาพมา
ก็ขอแค่บอก เขา
หลันจ้านพยายามเข้าใจมากๆอ่ะ
ทางที่เขาน่ะอยู่ในเมืองที่แบบ โดนสอนมาแบบ
สามพันข้อเนาะเออ
ขาวบริสุทธิ์อะอะไรเงี้ยเออถ้ารู้ว่าเว่ยอิงหรือว่าเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จัก
ลัทธิแบบ ขงจื้ออะไรอย่างนี้เลยอะ
เออ
เข้าสู่ลัทธินั้นแล้วคือจะฆ่าเลยนะเว้ยต้องฆ่าต้องนู่นต้องนี่อะไรเงี้ยแต่อันนี้แบบ
ต้องฆ่าอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย หรือต้องเอาออกหรือว่าอะไรเงี้ย
อันนี้ปกป้องรู้ช่วยปิดความลับด้วยหรือเปล่า
เออ ขอบคุณนะที่ไม่บอกพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออช่วยปิดด้วย
คู่นี้ก็สามวันดีสี่วัน
สี่วัน
ร้าย
เออ
ร้าย
ต่อกัน
เดี๋ยวดีเดี๋ยวนี่กัน
แต่ก็รู้แหละ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายกันแต่ก็ร้ายกันได้ไม่นานหรอก
เดี๋ยวก็ดีกัน
อืมก็คืนดีกันเหมือนเดิม
เห็นไหมเมื่อกี้แบบทะเลาะกันแล้วก็แบบว่าอ้าวฉันเข้าใจผิดเหรอง้อเลยทันทีอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นไหม
ฉันไม่ชอบการปล่อยกันยืดเยื้อ
เออจะได้ไม่ยืดเยื้อ
ไม่อิงอ่ะ
อืมอืม
จริง
หลังจากกูนั่งเครียดเดินจำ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 
เพราะหลังจากก็ไม่ยอมพูดเหมือนกันเงี้ยแบบอ้าวถ้าจะเข้าใจผิดก็แล้วแต่เลย
เออ
เขาไม่พูดหลังจากปกติก็ไม่พูดอยู่แล้ว
แล้วกันอะไรเงี้ยเออ แต่บางทีว่าอิงก็แบบเข้าใจในสายตาอืม
เออเข้าใจแหละ
อย่างนั้นน่ะเออ
รู้อยู่ที่เขาจะไปหรือเปล่า
เพราะเขาก็ตื้อมาเก่งอะเนาะ
อืมแต่ก็ง้อเก่งแต่ก็ง้อ
เมื่อก่อนก็ตื้อมาเยอะเออ เออ
เจ้าต้องเห็นไม่นั่งกินเหล้าด้วยกันอยู่บนหลังคานะ
อ้วน
โอ้ย
ไม่มีเหล้ารอบนี้ไม่มีเหล้า
เนี่ยเขาไปง้อกัน หาสวีทกูเท่านั้นแหละ ฉากหวานกู
นอกนั้นตี
นั่งกินเหล้ากัน
ด่ากันอยู่เลย
ท่านอาร้องไห้แล้วหัวประกาศกูไปแล้ว
เออเนี่ยแล้วก็แบบ อะไรอะเมืองเหยาใช่ไหมอันเนี้ยคือ
อืม คนร้ายๆอืม
ไรกาด เนี่ยคนป่าหวาน เขาดูแบบ
อยู่เป็น
หน้าร้ายๆหน้าร้ายๆ
อยู่เป็น
ใช่
คนแบบเนี้ยไป
แม่งหลอกพี่ซีหลอกพี่อะไรอะ
เออซีเฉิน
ใครมีอำนาจก็ไปอยู่ไง
ซีเฉินอะ เออเออ
หลอกแบบ
เออ
คนแบบเนี้ยไปอยู่ที่ไหนก็แบบ
จนพี่ซีเฉินเชื่อเลย
อยู่ที่ไหนเขาก็อยู่ได้อะ
คือเขาฉลาดอะ
ยาก
แบบคือฝั่งไหนที่แบบดูจะชนะก็จะไปอะเออพร้อมไปตลอดเวลาเหมือนสามารถเป็นนกสองหัวได้เลยอะ
ให้ประโยชน์อะเขาอะ แล้ว แล้วเขาคิดว่าถ้าสมมติฝั่งนี้แพ้ปุ๊บเขาก็ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งได้แบบหักหลังอีกฝั่งหนึ่งอะแบบวางแผนแบบเนียนมากเลย
อืม ก็แบบนี่เป็นแผนนะเป็นแผนของฉันอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถบอกข้ออ้างได้ไงเออ ดูจากหลายๆอย่าง
แม่งคนอะไรไม่เอาตัวรอดจริงใช่ไหม
เออ
คุณนะ
อืม
จริง
ลิ้นตลบตะแลง
เออ
ๆเออ
เนาะ
แต่หน้าเขาใส่ซื่อด้วยไงจากแบบคนอื่นเห็นภายนอกใช่ปะ
เออ
ว่าเขาเป็นคนด
ใช่
ว่าเขาเป็นคนแบบนั้นเพราะเขา
ี
เออ
วางตัวแบบนั้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จากตอนแรกด้วยละมั้งที่แบบเห็น แรกๆเลยอ่ะ
ว่า
อืมเขา
ประมุกเนี่ย
จงรักภักดีอะไรเงี้ย
ก็แบบเขาไม่
แล้วอีพวกนั่นไปไหนกันหมดวะ
แล้ว
แม่งเหลืออยู่แค่ไม่กี่ตระกูล
ใคร
พวกท่านลุง
อีลุงปากดีอ่ะ
เออมันไปไหน
ก็ดีแต่ปากนี่แหละพอตอนทำงานก็ไม่มาหรอก
ใช่ไง เออพอตอนเขาแบบ
เอาแต่หน้าเออพอตอนจบศึกอะเอาหน้าเดี๋ยวก็มาหรอก
เนี่ยไม่มา มาอะไรมาแค่ไม่กี่ตระกูล ตระกูลเนี่ย
อืม
เดี๋ยวก็มาพูดพร่ำเพรื่อ
ดังๆ แล้วเป็นตอนที่เขาแบบ
ไปเรื่อยอ่ะ
อืม
เดือดร้อนนะไม่มาช่วยกันอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็แม่งจะมาแบบ
เอา
เอาความดีเข้าตนเอง
ใช่
คุณนะ
พูดแล้วมันก็ขึ้นแม่ง
คุณนะไอ้พวกเอาความดีเข้าตนเองเนี่ย
ใช่ทำก็ไม่ได้ทำนะเว้ย
มาในยามที่มีผลประโยชน์อ่ะ ก็ถึงจะมาอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
นี่
ให้ข้อคิดจริงๆว่าตอนเนี้ย
เออ ตอนนี้มันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมทุกคน
อืม <laughs> เกลียดมาพอได้แล้ว
อ่ะสำหรับ recap EP นี้พวกเราก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ